สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สบายดียามเช้าพี่น้อง มาตากข้าวคั่วพี่น้องจ้า ฮะ มาตากข้าวคั่ว มื้อนี้เริ่ม อันห่อข้าวต้มข้าวตอก ห่อข้าวต้มขนมมื้อนี้ ได้เนื้องัวแซ่บๆ ขมๆ พ่อตาเฮ็ดกินพี่น้อง ลาบเนื้องัวขมๆ
สวัสดีพี่น้อง
สู่ครอบครัวกินตอนเช้า เพิ่นหากะมาแต่เลี้ยงงัว แม่ต้าก็หากะมาแต่เลี้ยงงัวคือกัน ยังบ่ทันนะ มาเด้อ มาเด้อ สุขุสุคนมากินนำกันเด้อ เออ พอแล้วนี่ก็ นี่ คาบหนึ่ง พออยู่ดอก ยอมกิน อันนั้นเอาไว้ใส่อันนั้นแน่
เบิ่งเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดกิน เฮาบ่ทันกินเด้
เฮ็ดกินก็ต้องกินว่าซั่นพ่อตา เฮ็ดกินหลายกว่าหมู่นะพ่อตานี่นะ ลูกเมียบ่ทันได้กิน ได้กินก่อนแหละ น่าสิให้ลูกเมียกินก่อนก็บ่
ว่าสิคายออกให้นะ
<laughs> มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง ลาบขมๆ ต้มแซ่บๆ ส่งน้อย โอ๊ย มึงแน่ผู้ ส่งน้อยก็ได้สองเข่า เปียผมหายเพราะว่าหลุดบ่แหละทางงอนนะ อ่ะ ตุยามานุ่งนะลูก ตุยาปะลุงไหมลูก เขาอยากกินขนมอีกนะ ไว้ไว้ไว้ อย่าออกไป อย่าออกไป อันน่ะ ข้าวเฮาสิบดเฮ็ดขนมยังบ่ทันได้เฮ็ดเลย อันนั้นมันหน่อไม้แม่ต้าสับมาตะกอ ตุยาก่อนอีหละ ตุยาก่อนลูก แล่น โอ้ นะ ผักหอมเก็บมาแต่หนอง เก็บมาแต่นา อันน่ะผักเกียมพร้อมเลยพี่น้อง ผักกินกับ ผักนางเลิศ แล้วก็ผักคาวทอง แล้วก็ผักกอก ผักกอกบ้านเฮานี่แหละ ผักกอกกินหมากนั่นแหละ โอ้ย ส่งน้อยได้เกิบใหม่มาอ้างอีกบาดนี้ ใส่ตีน ใส่ตีน
ใส่ไว้
โอ้ อยู่เฮือนก็อยากใส่เกิบใหม่
ใส่ฝั่งนี้
ไผซื้อเกิบใหม่ให้นะ
ไผซื้อเกิบใหม่ให้
เนาะ
ฮะ
ไผซื้อเกิบใหม่ให้ ไผซื้อเกิบใหม่ให้
ไผซื้อเกิบงามให้ลอยนะ
คืดอยู่ บ่ ยังคืด
ไผซื้อเกิบงามให้ลอย
ทุญาแน่ ทุญางามๆ แน่
งามๆ
ทุญา ป่วน อย่าออกไปทางนั้นนะ อย่าล้มนะ
เข้ามาอีกแล้ว เข้ามา
ตาลงหอมแล้ว ยังแต่เครื่องปรุง เอาถุงยางมาใส่เนาะ <laughs> พี่น้อง พ่อตากินเบิดแล้วตับไตไส้หยอก ก็บ่มีฮอดแนวสิใส่ห่อข้าวให้พ่อไปกินจ้ำ ขนาดตาเคิงแนวบอกข่อยมักก็กินหมดแหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาก็บ่ทัน มันหน่อย พ่อตาดึกก่อน ลงพริกไปแล้ว อย่าใส่เผ็ด อย่าใส่เผ็ด พอ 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 จ้ำเอา
ของบ่มาไว้เนาะ ไผสิจักสิใส่นั่นใส่นี่
ลงแล้วข้าวคั่ว มา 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 สุผู้สุคนมากินนำกันเด้อ แซ่บๆ น้ำปลาอย่าเฮ็ดเค็มเด้ เอาพอดีเด้
โอ้ย ไปเฮ็ดแซ่บนะมันก็เบิดแล้ว มันบ่หลาย
โอ้ย เนื้องัวพอ เนื้องัว 200 พี่น้องเอ้ย งบเฮาน้อยปีนี้ ก็เลยเอาบ่หลาย เอาพอได้กินแล้วก็พอได้ใส่ห่อข้าว
นี่เขาเอิ้นควายน้อยเกือกตม
ควายน้อยเกือกตมว่าซะ
ต้องเพี้ยหลายๆ
ดีคมๆ อำลำ
ครบ
ดีสำเร็จก็บ่มี บ่ใส่
บ่มีปัญญากินปีนี้ บ่มีเงินซื้อ
บ่ใส่ บ่มีก็บ่ใส่ จั่งใด
พอดี พอดี
พอดีแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิคั่วพี่น้อง
นี่แหละเขาจะให้มันเพี้ย
แซ่บแล้ว อันนี้กบแม่ต้าไปเยืองเมื่อคืนพี่น้องจ๋า ป๊า ฝนตกมาว่าแสดแสด ส่วนพ่อต้า ไป ไป ไปเยืองกบ นึกว่าเพิ่นสิไปลุก มาได้ผัดนอนซอดซอด ไปสู่เจหกไป ไปเยืองกบกับเจหก อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ป๊อดโทโพดโพกบเฮา โอ้ บ่แม่นอยากพอครึ่งโล ผู้บ่จักนี่เนาะ ตัวใหญ่นี่ กินแหละพี่น้อง มาเด้อจ้า ลาบขมต้มแซ่บนำกันเด้อ เอากินก่อน น้องเม็ดเพิ่นยังเอาหญ้าลงให้งัว ยังบ่ทันได้ขึ้นมา
เอาละ กับข้าวนี่
กินข้าวก่อนน้องเม็ด แล้วมันสวยเลย น้องเม็ดเพิ่นปั้นกินแล้วเพิ่นจั่งได้ลง เพิ่นปั้นกินแล้วเพิ่นจั่งได้ลงตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วฮุบแล้วก็เอาหญ้าลงให้งัว
เด้อพี่น้องเด้อ จุเด้อนี่เด้อ ขออนุญาต
ไปผู้เดียวมานี่
จุ จุ
น้องขีดกับน้องเน็ตเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน ขูดบักพร้าวหายน้ำ มานี่เฮาเกียมห่อขนมหมก
ผักนี่มันเกิน
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
สิกินหมด
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่พันมาเด้อ คุณตาแล้วก็เอฟซีทุกท่านทุกคู่ทุกคนเด้อ มากินข้าวนำครอบครัวแม่ต้าเด้อ มื้อนี้ลาบขมต้มแซ่บมื้อนี้ เนื้องัวแม่ต้าซื้อ 200 บาท ก็พอดีได้คาบหนึ่งกับสิใส่ห่อข้าวพาข้าวมื้ออื่นเนาะ ก็หลายเติบอยู่ได้พี่น้อง 200 ก็ดี สมงัวบ่เป็นราคาในปีนี้ มา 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 สุขุสุคนมากินนำกัน น้องหมีก็แบ่งมาให้เพิ่นแล้ว เพิ่นรอกินนำหลังมาได้ละ มา มา แม่ป้อนมา ฮะ เอามา ตกน้อย เสิร์ฟน้อย กินข้าว กินข้าวกับน้ำมาเลยนะ ป้องไว้น้ำ น้ำมันสิขวาง
คำยังกินน้ำคำนั้น
สบายดี กินน้ำแล้ว สดบ่ สดบ่แม่สดไหนบ่ เออสดน้ำความตอน เห็นบ่
อย่างแล้ว
จุจุจุ
อย่าได้น้องขิด น้องขิดอย่า
เดี๋ยวอะไรไม่บอกเลย
ได้ มันตกบัดมือแล้วมันนี่ เรียกว่ากับแพงผล เอาไว้เอาไว้ เอาไปพักข้าวทอง เป็นกับลาบมัวแซ่บ
เขาแดกที่เผานะเขา งัวหน่อย เขางัวหน่อยแดกที่เผานี่นะ
เขามันน้ำจะ
เอา
แล้วก็
ซึ่งเขาหัวมูลติดเผา
เอาลูกมา
ส่วนน้ำ แซ่บบ่
มันอย่างนั้น ถ้าปล่อยมันไหน
บ่ค่อยร้ายดอก
ยำบ่แหลก
ถ้าปอดมันไหนไม่บ่ปอด
ยังหมอ
นี่ตอนปอดนะ ตอนปอดตอนมาก อ่ะตอนมาก
แซ่บแต่ตอนมา
อะไรขึ้นมา
แม่น้ำจะเป็น
ใส่บ่
ใส่
บ่
กินเขาเขาให้กินน้ำลอง บอกแค่ก็ให้ลอง
แต่ว่าที่ความบ้าน
มา
กินแล้ว
นะ ไปจังแล้วดิ ว้า
ทำอ้อยทำหนึ่งนี้ว่าแล้วก็กิน
กระดาษ
ก็ไม่เคยบาดเห็นค่อยน้อย เพราะอยู่เนี่ยให้ชกหลักชกหลัก
หยุด
เขาก็เฮ็ดแนวเราอยาก เขาก็เฮ็ดแนวตัวเองอยากคือกัน เนาะ
เขาให้เห็นละผมก็เห็น อยาก
อ่ะฮะ เออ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 
บ่ควรอ้อยบ่ควรบ่ควร
อ้อยอ้อยเออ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 อ้อยบ่เห็ดอ่ะ
มัมกับ
นั่งลง โอ้ยอย่าเห็ดอ้อยอย่าเห็ดอ้อยอ่ะสดเขาอ่ะสดสดสด
นี่
เยอะ
บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ
นี่
บ่เยอะบ่เยอะอ้อยหยอก โอ้ยอย่าเห็ดนะ
มึงไงเห็ดกู
อืมอืมอืม
มึงไงเห็ดกู
อืมอืมงามกว่ามา
น้ำคำใส่เปียกไปเลยเด้ฮะ นั่งอยู่อย่าจอกอ้อย
มาเงินเนาะ
ไม่อยู่
นะ
เบิ่งน้ำเปียกมาเลยนี่ นี่เบิ่งในเอาน้ำมาขวางเลยเนี่ย เอาละ
ไม่ ไปแล้ว
อันนี้ก็สมาพักควรแม่ตาขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสบายดี